TOSTEM พาชมบ้านในเมืองที่ใส่ใจทุก detail เพื่อบ้านที่อยู่สบายทุกมิติตั้งแต่วัสดุจนถึงการออกแบบกับโครงการ ARBOR URBAN Ekkamai-Ladprao ทาวน์โฮมขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ทุกการกลับบ้าน คือการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมปรัชญาการสร้างบ้านทุกหลังเหมือนสร้างบ้านของตัวเอง ทุกห้องในบ้านเชื่อมถึงพื้นที่สีเขียวด้วยหน้าต่างบานใหญ่จาก TOSTEM ที่รับทั้งแสงธรรมชาติและวิวสวนเข้ามาในชีวิตประจำวัน วัสดุของโครงการเน้นคุณภาพระดับพรีเมียม อย่าง TOSTEM V70 และ V+ ที่มีดีไซน์เรียบหรู แข็งแรง และอยู่คู่บ้านได้ยาวนาน ภายในโดดเด่นด้วย Double Volume สูง 5.7 เมตร มอบความโอ่โถง โปร่งสบาย และเชื่อมต่อท้องฟ้า ต้นไม้ได้เต็มสายตา ด้วยหน้าต่างบานสูง V+ สี Autumn Brown Master Penthouse พื้นที่กว่า 100 ตารางเมตร ที่ออกแบบอย่างลงตัว แยกสัดส่วนห้องนอน และพื้นที่พักผ่อนให้ใช้งานได้อิสระ พร้อมหน้าต่าง V70 ตัวโครงการอยู่ใกล้ BTS สถานีมหาดไทย ห้างสรรพสินค้า และโรงพยาบาล แม้จะอยู่ใจกลางเมือง แต่กลับเงียบสงบด้วยหน้าต่าง TOSTEM ที่จัดการเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยม ARBOR URBAN Ekkamai-Ladprao ที่ยกระดับด้วยสินค้าคุณภาพจาก TOSTEM จึงเปรียบเสมือน Rare Hidden Gem ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณ ที่จะยกระดับคุณภาพทุกด้านของชีวิต